ฉันมันของเล่นเธอ ที่เก่าแล้วเธอจะทิ้งเมื่อใดก็ได้ เป็นแค่ของเล่นเธอ ต้องปวดใจ อยู่ต่อไป
วันนี้วันเสาร์ครับผม
ฉันคงต้องตาย
<coughs> เรามาดูการฟิตซ้อมของหลังซาดครับ
ตอนนี้เธอคงเบื่อวันนี้เธอคงนายฉันจะหลีกทางให้เธอกับเขานั้นได้รักกัน
รอบที่ผ่านมาผมเห็นมันถอข้าง ไปได้อยู่ครับรอบนี้เลยต้องเสริมกำลังคอให้มันนิดครับ
อดทนมามากพอแล้ว กับนิสัยของเธอที่เป็นแบบนี้จบ
ก่อนเปิดก็
กันไป
3-4ปลายก็พร้อมเคียงครับผม
แต่นี้สองเรา
นะครับเสริมกำลังคออีกครับ
ทางใครทางมันเธอก็อยู่ส่วนของเธอคนที่ฉันคือฉัน
วันนี้เราป้ามานินมากันแต่ว่า
ต้องเดินจากไปถึงแม้ยังไร้จุดหมาย
มานินอยู่ในป่ายางครับ เจ้าตีทำตารบกับบัวลูกตีครับเมื่อกี้
จะอย่างไรก็คงต้องไปถึงชีวิตฉัน
<laughs> ก็ปล่อยวินมาครับ ดีไม่ชนก็ไปมานินครับทิ้งเสียหายครับ
จะไร้ค่า
นี่บรรยากาศเช้าๆครับผม กิจวัตรประจำวัน ที่เราต้องทำกันทุกวันครับ หนังเหลวัวกันได้ยินแมคโครขุดดินกันอย่า มีความทุกข์เหลือเกิน เดินไม่รอดเลยครับ
ฉันมันของเล่นเธอที่เก่าแล้ว
หยิกวันละครึ่งชั่วโมงครับ
เธอจะทิ้งเมื่อใด
ช่วงนี้หยิกไม่มากครับเพราะว่าบอลปิด
ก็ได้ เป็นแค่ของเล่นเธอต้องปวดใจ
เดี๋ยววัวไม่โดดครับ
อยู่ต่อไปฉันคงต้องตาย
โอ้ดูครับ เสียงดังเล็กนิดนะครับเครื่องจักรกำลังทำงานครับผม <laughs>
ตอนนี้เธอคงเบื่อ วันนี้เธอคงนายฉันจะหลีกทางให้เธอกับเขานั้นได้รักกัน
หยุดแล้วครับหยุดแล้วเหี่ยวแล้วครับ เหี่ยวมาเลยครับ
อดทนมามากพอแล
หน้าที่ที่ 21 กับเหี่ยว้มาแล้วครับผม
ว กับนิสัยของเธอที่เป็นแบบนี้จบ
บรรยากาศเช้าๆผม
กันไป สักที
จะตายเลยพอเป็นน้ำจิ้ม
แต่นี้สองเรา
นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่
ทางใครทางมันเธอก็อยู่ส่วนของเธอ
คลิปหน้านะครับผมฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม
คนที่ฉันคือฉันก็คงต้องเดินจากไป
ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
ถึงแม้ยังไร้จุดหมาย
สวัสดีครับ